ลมหายใจสู้โควิดนะคะ วันนี้เราจะฝึกปราณกันนะคะ bhastrika ค่ะ หาอุปกรณ์อะไรมาลองก้นนั่งนะคะ ของครูจะเป็นนะคะหาเบาะนะคะบล็อกหรือเบาะหรือหมอนอะไรก็ได้นะคะ ความสูงประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็นั่งไปนะคะ นั่งเพื่อให้สะโพกสูงเข่ามันจะลงไปนิดนึงนะคะสะโพกจะสูงกว่าเข่านิดนึงนะคะเราจะนั่งสบายถ้าเข่าสูงตลอดนะคะเดี๋ยวตรงนี้มีปัญหาเดี๋ยวสะโพกตึงนะคะ ดึงสะดือดึงท้องน้อย แล้วนะคะหายใจออกแรงๆ ผ่านจมูก เสมือนกับเรามีอะไรติดปลายจมูกแล้วเราพยายามจะแบบสั่งแรงๆเพื่อให้ไอ้สิ่งที่มันติดปลายจมูกเนี่ยนะคะมันหลุดออกไปนะคะ แต่เวลาทำนะคะ แรกๆสมมติเรายังไม่มีแรงจากท้องเราก็จะแบบเหมือนสั่ง จากปลายจมูกแต่ถ้าเราทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆแล้วนะคะมีแรงให้เรารู้สึกว่าเราใช้ท้องจากใต้สะดือเลยอะตรงท้องน้อยเนี่ยดึงเข้ามานะคะดึงเข้ามาแล้วมีลมนะคะแรงๆนะคะลมดึงขึ้นมานะคะบีบท้อง ดึงขึ้นมาผ่านจมูก อย่างนี้ค่ะเรียกว่าbhastrikaนะคะ ลองดูนะคะถ้าแรกๆนะคะเราไม่มั่นใจว่าเราทำถูกไหม หายใจแค่นี้ แค่นี้นะคะหรือจะเอามือแตะที่ตรงท้องน้อยก็ได้ นะคะ พอเราหายใจออกนะคะท้องมันก็จะเหมือนดึงเข้าไปโดยอัตโนมัติ แต่มือนี้ไม่ได้เป็นมือที่ผลักท้องนะคะแค่แตะเบาๆแล้วก็ นะคะแบบนี้นะคะ แรกๆมันอาจจะไม่มีเสียงมันอาจจะแบบ อย่างนี้นะคะ ก็ได้แล้วเดี๋ยวพอเราฝึกบ่อยๆเราก็จะแบบ นะคะได้โดยอัตโนมัตินะคะลองฝึกดูนะคะเราจะทำ10 ครั้งนะคะ10 ครั้งไปก่อนพร้อมๆกันนะคะ นะคะเริ่มนะคะครูจะมือวางที่ นะคะท้องน้อยนะคะ หายใจเข้า นะคะตอนออกก็ นะคะคนทำแรกๆอาจจะย่นจมูกนิดๆก็ได้แต่ไม่ต้องถึงขนาดแบบย่นเยอะนะคะ ค่ะนะคะทำก็จะรู้สึกโล่งๆนะคะบางคนถ้าไม่เคยฝึกมาก่อนนะคะอาจจะมี เวียนหัวนิดนึงนะคะเพราะว่าเราใช้ออกซิเจนนะคะดึงเข้าไปนะคะออกซิเจนก็จะเข้าร่างกายนะคะแล้วก็ อาจจะมีแบบออกซิเจนเข้าไปในศีรษะเรานิดนึงนะคะ เหมือนเราเป็นบ้านที่ปิด ปิดห้องไว้นะคะมันจะไม่ค่อยมีอากาศก็เหมือนกับในสมองเรานะคะปกติถ้าเราหายใจไม่ลึกอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่าออกซิเจนยังเข้าไม่ถึงนะคะห้องถูกปิดไว้พอเราค่อยๆเปิดห้องมานะคะออกซิเจนเข้าไปในศีรษะเราเนี่ยนะคะ มีสิ่งใหม่เข้ามานะคะมันจะเริ่มปวดหัวนิดๆนะคะเพราะว่ามันมีการถ่ายเทเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกแล้วก็เอาออกซิเจนเข้าไปนะคะ แต่มันก็จะมึนๆแค่สักพักหนึ่งพอร่างกายปรับได้มันก็จะค่อยๆโล่งขึ้นนะคะในศีรษะเราก็จะโล่งขึ้นนะคะ นะคะ beginner ทำแค่นี้คนที่ไม่เคยฝึกปราณลองทำแค่นี้นะคะ ลองดูก่อนนะคะแต่ถ้าใคร ฝึกบ่อยๆนะคะครูก็สอนปราณนะคะใครฝึกบ่อยๆนะคะเราจะทำทั้งหมดนะคะ ลองแค่20 ครั้งนะคะ คราวนี้ก็จะเอามือวางที่เข่านะคะ แล้วก็ กดค้างเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับต้องกดลงมาอย่างนี้นะคะกดค้างเล็กน้อยแล้ว ค่ะ นะคะทำบ่อยๆได้หน้าท้องนะคะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะได้การฝึกลมนะคะได้การฝึกปอดนะคะอันนี้เป็นท่าแรกนะคะที่เราจะลองดูนะคะอันนี้เรียกว่าพัสติก้าค่ะเดี๋ยววันหลังเรามาลองใหม่นะคะพัสติก้าจะมีท่าเยอะก็คืออาจจะมีการใช้หัวไหล่ประกอบนะคะใช้มือนะคะช่วยนะคล้ายๆกับการเคลื่อนไหวร่างกายไปด้วยแล้วเราก็ใช้ปราณนะคะผสมไปด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ